วันนี้เราขอเสนอเทปกาวกันรั่วคุณภาพสูงที่พร้อมแก้ปัญหาทุกการรั่วซึมได้อย่างมั่นใจ ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาน้ำรั่วซึมจากรอยร้าวบนผนัง ท่อน้ำรั่ว หรือรอยต่อที่ต้องการปิดผนึก เทปกาวของเราสามารถปิดผนึกได้ทุกพื้นผิว ทั้งไม้ คอนกรีต พลาสติก และโลหะ กันน้ำได้ 100% แก้ปัญหาน้ำรั่วซึมได้ทันทีนะครับ เทปกาวกันรั่วของเราทนทานทุกสภาพอากาศ ไม่ว่าจะแดดจัดฝนตก หรือความชื้นสูงก็ใช้งานได้ดี แถมยังยืดหยุ่นสูงติดแน่นแม้บนพื้นผิวที่ไม่เรียบ ใช้งานง่าย แค่ลอกและติด ไม่ต้องใช้เครื่องมือพิเศษนะครับ อย่าปล่อยให้ปัญหาน้ำรั่วซึมสร้างความเสียหายใหญ่โตนะครับ เลือกเทปกาวกันรั่วคุณภาพสูงจากเรา วันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษซื้อ 2 แถม 1 ฟรี คลิกเลยเพื่อสั่งซื้อหรือสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ เทปกาวกันรั่วของเราคือทางออกสุดท้ายสำหรับทุกปัญหาการรั่วซึม คุณภาพดีราคาคุ้มค่า พร้อมส่งถึงหน้าบ้านอย่างรวดเร็วมั่นใจได้เลยว่าคุณจะไม่ผิดหวังนะครับ ใครที่กำลังมองหากดสั่งได้ที่ตะกร้าด้านล่างเลยนะครับ